พระเครื่องจำนวนมาก ทั้งพระดินเผา และเหรียญหลายรูปแบบ ถูกพบอยู่ในโอ่งมังกร ที่ถูกฝังบริเวณศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย
มาคัดขายเลยเหรอ
ในวัดเกาะไม้แดง ตำบลวังลึก อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย หลังทางวัดได้ทำการรื้อศาลาดังกล่าว เพื่อปรับภูมิทัศน์ ขณะที่ช่างได้ทุบพื้นเพื่อปรับให้เรียบ กลับพบโอ่งมังกรที่บรรจุพระเครื่องดังกล่าว
ตอนนี้ยังมีโอ่งอยู่อยู่ในนั้นน่ะเหรอฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าบางส่วนเป็นพระที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งมีรอยพิมพ์ด้านหลังพระว่า
แล้วก็ทุบเพื่อจะทำอะไรกันนะฮะ
สว่างสิทธิผล ซึ่งพระครูสว่างธรรมปาโล อดีตเจ้าอาวาสที่ลาสิกขาไปแล้ว
อันนี้เป็นฆราวาส
จัดสร้างขึ้น รวมทั้งพระเครื่องที่อดีตเจ้าอาวาสได้มีไว้บูชา จากการรับนิมนต์ในครั้งที่ยังดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสจำนวนมาก ทางวัดจึงเตรียมที่จะประชุมกับกรรมการวัดว่าจะจัดการอย่างไรต่อไป โดยเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นพุทธคุณในการนำมาจำหน่าย เพื่อนำเงินมาบูรณะกำแพงและเสมาในวัดที่กำลังเสื่อมสภาพลง
ถามแกไหมฮะทำไมแกถึงสร้างพระองค์ใหญ่ๆ